ว่า bet มันซื้อ bet น้อยกับ bet เยอะโอ้โหคูณร้อยมาเพื่อนคูณร้อยมาว่ะเฮ้ยโอ้โหจ่ายถูก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนื้อหามีความไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม
โอเคผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เออวันนี้ก็มาเจอกับผมนาคินตามเคยนะเออ มา นี่เจอในเกม Sweet Bonanza นะผมนะ งบ สองพัน บาทนะผมนะ ก็ไปจัดหนักจะเต็มเปิดมาซื้อไปเลยแล้วกันทุกคนนะมา ไม่รู้นี่จะแตกหรือเปล่านะเพื่อนนะ ตามคลิป สองพัน มาสองรอบแล้วนะผมนะ อี พี สองว่าจัดไปนะผมวันนี้นะ จะทำคอนเทนต์เพราะว่า สองงบ สองพัน เรื่อยๆแล้วนะก็คือเปิดประเด็นประเดิมมาหกร้อยบาทว่ะเอาล่ะเอาว่ะมาอยู่นะเดี๋ยว ยังไงต่อโอ้โห สวีทช่วงนี้ว่าว่าบ่อยนะนะ ไม่ค่อยจะแตกเลยอะโห ยังไงหมูสุดท้าย โอ้ยมาอยู่ยังไงต่อโอ้โหมาว่ะ ตัวคูณอยู่ไหนเออตัวคูณมาตัวคูณมาอยู่ตัวคูณเออสวยสวย มาดิ เออตรงนี้คูณเท่าไหร่คูณสิบหกไปแล้วนะพันสองว่ะพันสองว่ะแต่ซื้อสองพัน อะไรครับเนี่ย
Oh no!
โอ้โหได้มาพันเก้าแล้วนะ ก็ขาดทุนไปอยู่นะไม่ใช่ได้ค่ไม่ใช่ได้นะเออ มาดิ ขออีกจัดสักดอกแล้วกันนะ มา ซื้อเรื่อยๆนะวันนี้นะเพื่อนนะซื้อเรื่อยๆนะผมนะ แตกไม่แตกเขาว่ากันอีกทีผมนะแตกไม่แตกก็ลงนะผม
ว้าว
หืมเกินไปหรือเปล่า โหคดีม่วงไม่เข้าอ่ะคูณหกตรงนี้ไป สี่สิบแปดบาทโอ้โหจ่ายโคตรถูก ได้กำไรคืนไหมเนี่ยสวีตัวนั้นช่วงนี้มันก็ค่อยแตกด้วยดิ มาอยู่ยังไงต่อเออสวยองุ่นเออมาดิแตงโม หืมสวยอยู่ตัวคูณอยู่ไหนโหคูณน้อยเกิน คูณสิบสามมาเพื่อนดอกนี้ห้าร้อยบาทโอ้โหแต่ก็ขาดทุนอยู่ดีว่ะเออ
Oh no!
หมด ซื้อสองพันได้หกร้อยโอ้โหอะไรครับเนี่ย มา ซื้อหมดอะหมดตัววันนี้ซื้อให้หมดตัวนะเพื่อนนะเออซื้อให้หมดตัวนะผมนะ ซื้อเรื่อยๆนะผมนะมันจะซื้อจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนดูนะว่า bet มันซื้อ bet น้อยกับ bet เยอะโอ้โหคูณร้อยมาเพื่อนคูณร้อยมาว่ะเฮ้ยโอ้โหจ่ายถูกไปหน่อยวะเพื่อนโอ้โหเสียดายจัดเลยว่ะ
Oh no!
โอ้โห คูณร้อยมานะเพื่อนนะสามร้อยสามสิบหกบาทว่ะโอ้โหเสียดายจัดแล้วมันแตกอีกหน่อยนะบอกเลย เสียดายจริง อือหือยังมาอยู่ เออ สวยยังไงต่อสีฟ้า เออ ดอกนี้มาอยู่อ่ะเพื่อนว่ะ แต่ตัวตัวคูณมันน้อยไปหน่อยว่ะเพื่อนว่ะโอ้ ดอกนี้สองร้อยบาทนะ เธอขาดทุนอยู่ดีว่ะเพื่อนว่ะขาดทุนอยู่ดี เออ สวยไงต่อ เออโหว่ากล้วยจะเข้าอะไรครับเนี่ย
Oh no!
หนึ่งร้อยบาท โอเค ได้กำไรมาหกสิบเก้าบาทแล้วนะเพื่อนนะ มา ไง โอ้โหถ้าถ้าเพื่อนคนไหนสนใจที่อยากเล่นนะผมตามลิงก์ไม่ได้เพื่อนนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะก็ฝากของขั้นต่ำแค่สิบบาทนะนะ ก็ฝากได้ทางธนาคารนะถุงนิวเดตนะครับผมเออ มาดิเออยังไงต่อลูกท้อเออองุ่น เออแตงโมแตงโมแตงโมอยู่ไหนเออนั่นแหละนั่นแหละตัวคูณดิโอ้โหคูณสิบสี่เองนะเนี่ยดอกเนี้ยเออ ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทโอ้โห ได้กำไรแล้วนะเพื่อนนะกำไรมาสามร้อยแล้วว่ะเฮ้ยเออถือว่าดีอยู่ ซื้อดอกพันไปเพื่อนมาดอกได้มา ซื้อหมดว่ะซื้อจัดจัดเต็มหน่วยอ่ะจัดเต็มเต็มหน่วยอ่ะเออดอกเนี้ย คลิปนี้บอกเลยซื้อยาวๆแล้วนะ มาจะแตกหรือเปล่าวะวันนี้ ซื้อเยอะเกิน ไม่แตกมาสองสามไม้นะเว้ยนะเพิ่งมาแตกเมื่อกี้เองนะผมนะแตกเบ็ดน้อยนะไม่ซื้อเบ็ดเยอะไม่ค่อยแตกซื้อเบ็ดน้อยมาแตกนะ เฮ้อ ดูเบ็ดนี้จะแตกหรือเปล่า คูณแปดถ้าสี่สิบบาทโอ้โห เออสวยไงต่อ อือหือกล้วยไม่เข้าอ่ะเสียดายจัดเออ แตงโมเออคือลูกพีชไงลูกท้อลูกพีชลูกท้อเออดอกนี้โคตรสวยแต่ตัวคูณอยู่ไหนโอ้โห เสียดายจัด
Oh no!
ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท โอ้โห หือโดนไปสองดอกแล้วว่ะโดนไปสามดอกดอกไอ้สี่โอ้โหดอกห้าหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อย หมดตุด คนอย่างผมไม่ไหวแล้วมา มาลองหมุนเล่นๆดูดิจะเข้าหรือเปล่า มาดิ จะได้หรือจะเสียก็นะเพื่อนๆติดตามชมกันดูมา มา จะเข้าเบ็ดสุดท้ายหรือเปล่า จะเข้าเบ็ดหนาหรือเปล่ามาเบ็ดสามสิบหกบาทมาเออเอาดิ จะหมดก็ให้หมดนะเพื่อนนะ ได้ก็เลิกแล้วผมโอ้โหมาดิ เกินไปหรือเปล่า โอ้โหไม่มาอยู่สวย โอ้โหตัวเข้าอย่างเยอะแต่ไม่เข้าสักตัว เออสวยไงต่อ อือหือ หมุนหนึ่ง อีกหมุนหนึ่งเออ มาอยู่มาอยู่ โหมาดิ หนึ่งร้อยบาทมาเดี๋ยวผมมาหนึ่งร้อยบาทต่อ แต่ว่าขาดทุนอยู่ดีว่ะวันนี้ โห มาดิครับผม อีกร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่ง โอ้โห เสียจัด แตกทีละทีละหน่อยวะไม่แตกเยอะเลย โอเคหมดด้วยนะโอเคผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดรักใจให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม